การวางจิตเมื่อถูกเบียดเบียนทางวาจา ภิกขุทั้งหลายทางแห่งถ้อยคำที่บุคคลอื่นจะพึงกล่าวหาเธอห้าอย่างเหล่านี้มีอยู่ คือหนึ่ง กล่าวโดยการหรือโดยมิใช่การ สอง กล่าวโดยเรื่องจริงหรือโดยเรื่องไม่จริง สาม กล่าวโดยอ่อนหวานหรือโดยหยาบคาย สี่ กล่าวด้วยเรื่องมีประโยชน์หรือไม่มีประโยชน์ ห้า กล่าวด้วยมีจิตเมตตาหรือมีโทสะในภายใน ภิกขุทั้งหลายเมื่อเขากล่าวอยู่อย่างนั้นในกรณีนั้นๆเธอพึงทำการศึกษาอย่างนี้ว่า จิตของเราจักไม่แปรปรวน เราจักไม่กล่าววาจาอันเป็นบาป เราจักเป็นผู้มีจิตเอ็นดูเกื้อกูลมีจิตประกอบด้วยเมตตา ไม่มีโทสะในภายในอยู่ จักมีจิตประกอบด้วยเมตตาแผ่ไปยังบุคคลนั้นอยู่ และจักมีจิตประกอบด้วยเมตตาอันเป็นจิตไพบูลย์ใหญ่หลวงไม่มีประมาณไม่มีเวรไม่มีพยาบาทแผ่ไปสู่โลกถึงที่สุดทุกทิศทางมีบุคคลนั้นเป็นอารมณ์แล้วแลอยู่ดังนี้ ภิกขุทั้งหลายเธอพึงทำการศึกษาอย่างนี้ ภิกขุทั้งหลายเปรียบเหมือนบุรุษถือเอาสีมาเป็นสีครั่งบ้างสีเหลืองบ้างสีเขียวบ้างสีแสดบ้างกล่าวอยู่ว่าเราจะเขียนรูปต่างๆในอากาศนี้ทำให้มีรูปปรากฏอยู่ดังนี้ ภิกขุทั้งหลายเธอจะสำคัญความข้อนี้ว่าอย่างไร บุรุษนั้นจะเขียนรูปต่างๆในอากาศนี้ทำให้มีรูปปรากฏอยู่ได้หรือ ข้อนั้นหามิได้พระเจ้าข้า นั่นเพราะเหตุอะไร ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญเพราะเหตุว่าอากาศนี้เป็นสิ่งที่มีรูปไม่ได้ แสดงออกซึ่งรูปไม่ได้ ในอากาศนั้นไม่เป็นการง่ายที่ใครๆจะเขียนรูปทำให้มีรูปปรากฏอยู่ได้ ร่างแต่บุรุษนั้นจะเป็นผู้มีส่วนแห่งความลำบากคับแค้นเสียเปล่าพระเจ้าข้า ภิกขุทั้งหลายฉันนั้นก็เหมือนกัน ในบรรดาทางแห่งถ้อยคำสำหรับการกล่าวหาห้าประการนั้น เมื่อเขากล่าวหาเธอด้วยทางแห่งถ้อยคำประการใดประการหนึ่งอยู่ เธอพึงทำการศึกษาในกรณีนั้นอย่างนี้ว่า จิตของเราจักไม่แปรปรวน เราจักไม่กล่าววาจาอันเป็นบาป เราจักเป็นผู้มีจิตเอ็นดูเกื้อกูลมีจิตประกอบด้วยเมตตา ไม่มีโทสะในภายในอยู่ จักมีจิตประกอบด้วยเมตตาแผ่ไปยังบุคคลนั้นอยู่ และจักมีจิตประกอบด้วยเมตตาอันเป็นจิตไพบูลย์ใหญ่หลวงไม่มีประมาณไม่มีเวร ไม่มีพยาบาท แผ่ไปสู่โลกถึงที่สุดทุกทิศทาง มีบุคคลนั้นเป็นอารมณ์แล้วแลอยู่ดังนี้ ภิกขุทั้งหลายเธอพึงทำการศึกษาอย่างนี้แล นอกจากนี้ยังทรงอุปมาเปรียบกับบุรุษถือเอาจอบและกระทอมาขุดแผ่นดินหวังจะไม่ให้เป็นแผ่นดินอีก เปรียบกับบุรุษถือเอาคบเพลิงหญ้ามาเผาแม่น้ำคงคาหวังจะให้เดือดพล่านซึ่งเป็นฐานะที่ไม่อาจเป็นได้ ภิกขุทั้งหลายถ้าโจรผู้คอยหาช่องพึงเลื่อยอวัยวะน้อยใหญ่ของใครด้วยเลื่อยมีด้ามสองข้าง ผู้ใดมีใจประทุษร้ายในโจรนั้นผู้นั้นชื่อว่าไม่ทำตามคำสอนของเรา เพราะเหตุที่มีใจประทุษร้ายต่อโจรนั้น ภิกขุทั้งหลายในกรณีนั้นเธอพึงทำการสำเนียกอย่างนี้ว่า จิตของเราจักไม่แปรปรวน เราจักไม่กล่าววาจาอันเป็นบาป เราจักเป็นผู้มีจิตเอ็นดูเกื้อกูลมีจิตประกอบด้วยเมตตา ไม่มีโทสะในภายในอยู่ จักมีจิตประกอบด้วยเมตตาแผ่ไปยังบุคคลนั้นอยู่ และจักมีจิตประกอบด้วยเมตตาอันเป็นจิตไพบูลย์ใหญ่หลวงไม่มีประมาณไม่มีเวร ไม่มีพยาบาท แผ่ไปสู่โลกถึงที่สุดทุกทิศทาง มีบุคคลนั้นเป็นอารมณ์แล้วแลอยู่ดังนี้ ภิกขุทั้งหลายเธอพึงทำการศึกษาอย่างนี้แล ภิกขุทั้งหลายเธอพึงกระทำในใจถึงโอวาทอันเปรียบด้วยเลื่อยนี้อยู่เนืองๆเถิด ภิกขุทั้งหลายเมื่อเธอทำในใจถึงโอวาทนั้นอยู่เธอจะได้เห็นทางแห่งการกล่าวหาเล็กหรือใหญ่ที่เธออดกลั้นไม่ได้อยู่อีกหรือ ข้อนั้นหามิได้พระเจ้าข้า ภิกขุทั้งหลายเพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้พวกเธอทั้งหลายจงกระทำในใจถึงโอวาทอันเปรียบด้วยเลื่อยนี้อยู่เป็นประจำเถิด นั่นจักเป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูลและความสุขแก่เธอทั้งหลายตลอดกาลนาน อินทรีย์ห้ากับพละห้า ภิกขุทั้งหลายปริยายที่อินทรีย์ห้าอาศัยแล้วเป็นพละห้า ที่พละห้าอาศัยแล้วเป็นอินทรีย์ห้ามีอยู่ ปริยายที่อินทรีย์ห้าอาศัยแล้วเป็นพละห้า ที่พละห้าอาศัยแล้วเป็นอินทรีย์ห้าเป็นอย่างไร ภิกขุทั้งหลายสิ่งใดเป็นสัทธินทรีย์สิ่งนั้นเป็นสัทธาพละ สิ่งใดเป็นสัทธาพละสิ่งนั้นเป็นสัทธินทรีย์ สิ่งใดเป็นวิริยินทรีย์สิ่งนั้นเป็นวิริยะพละ สิ่งใดเป็นวิริยะพละสิ่งนั้นเป็นวิริยินทรีย์ สิ่งใดเป็นสตินทรีย์สิ่งนั้นเป็นสติพละ สิ่งใดเป็นสติพละสิ่งนั้นเป็นสตินทรีย์ สิ่งใดเป็นสมาธินทรีย์สิ่งนั้นเป็นสมาธิพละ สิ่งใดเป็นสมาธิพละสิ่งนั้นเป็นสมาธินทรีย์ สิ่งใดเป็นปัญญินทรีย์สิ่งนั้นเป็นปัญญาพละ สิ่งใดเป็นปัญญาพละสิ่งนั้นเป็นปัญญินทรีย์ ภิกขุทั้งหลายเปรียบเหมือนแม่น้ำซึ่งไหลไปทางทิศตะวันออกหลั่งไปทางทิศตะวันออกบ่าไปทางทิศตะวันออก ที่ตรงกลางแม่น้ำนั้นมีเกาะ ปริยายที่กระแสแห่งแม่น้ำนั้นอาศัยแล้วย่อมถึงซึ่งความนับว่ากระแสเดียวมีอยู่ อันหนึ่งปริยายที่กระแสแห่งแม่น้ำนั้นอาศัยแล้วย่อมถึงซึ่งความนับว่าสองกระแสมีอยู่ ภิกขุทั้งหลายก็ปริยายที่กระแสแห่งแม่น้ำนั้นอาศัยแล้วย่อมถึงซึ่งความนับว่ากระแสเดียวเป็นอย่างไร คือน้ำในที่สุดด้านตะวันออกและน้ำในที่สุดด้านตะวันตกแห่งเกาะนั้น ปริยายนี้แลที่กระแสแห่งแม่น้ำนั้นอาศัยแล้วย่อมถึงซึ่งความนับว่ากระแสเดียว ภิกขุทั้งหลายก็ปริยายที่กระแสแห่งแม่น้ำนั้นอาศัยแล้ว ย่อมถึงซึ่งความนับว่าสองกระแสเป็นอย่างไร คือน้ำในที่สุดด้านเหนือและในที่สุดด้านใต้แห่งเกาะนั้น ปริยายนี้แลที่กระแสแห่งแม่น้ำนั้นอาศัยแล้วย่อมถึงซึ่งความนับว่าสองกระแสฉันใด ภิกขุทั้งหลายฉันนั้นก็เหมือนกันสิ่งใดเป็นสัทธินทรีย์สิ่งนั้นเป็นสัทธาพละ สิ่งใดเป็นสัทธาพละสิ่งนั้นเป็นสัทธินทรีย์ สิ่งใดเป็นวิริยินทรีย์สิ่งนั้นเป็นวิริยะพละ สิ่งใดเป็นวิริยะพละสิ่งนั้นเป็นวิริยินทรีย์ สิ่งใดเป็นสตินทรีย์สิ่งนั้นเป็นสติพละ สิ่งใดเป็นสติพละสิ่งนั้นเป็นสตินทรีย์ สิ่งใดเป็นสมาธินทรีย์สิ่งนั้นเป็นสมาธิพละ สิ่งใดเป็นสมาธิพละสิ่งนั้นเป็นสมาธินทรีย์ สิ่งใดเป็นปัญญินทรีย์สิ่งนั้นเป็นปัญญาพละ สิ่งใดเป็นปัญญาพละสิ่งนั้นเป็นปัญญินทรีย์ ภิกขุทั้งหลายเพราะความที่อินทรีย์ห้าอันตนเจริญแล้วกระทำให้มากแล้วภิกขุจึงกระทำให้แจ้งซึ่งเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติอันหาอาสวะมิได้ เพราะอาสวะทั้งหลายสิ้นไปด้วยปัญญาอันยิ่งเองในปัจจุบันเข้าถึงอยู่